เมื่อเด็กๆรู้ว่าจะได้กินขนม ดูดูทำท่าแบบ
เดี๋ยว นั่งลงนั่งลงก่อน
สนใจฉันหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอะไรอย่างงี้ก็บอกให้นางอยู่เฉยๆดู
ฮะนั่งลงก่อน ไอ้พี่เขามาครับ ครับอ่ะ
ดูเป๊ปซี่ดูหมีดูหมี
นั่งลง อะไรครับ
พี่โค้กนี่แบบตาเป็นประกายอยู่ขัางๆพี่หมีก็แบบขอหน่อยเร็วๆ
อืมสวัสดีคร บ้ อ้าว โอ้ ยพี่โอ้ยโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยน้องชอบกินมากเลยได้
ไอ้พี่
กันกันกัน
ขนมใหม่มาเป็น อกไก่อบแห้ง
ไอ้พี่นี่อย่างอ้าวอยากจะก่อน
ดูดู
ไอ้โคกอะ
เออไอ้พวกมันกินเลย
เป๊ปซี่นี่ตัวแสบเลยชอบมาสวบ
เซียน
พี่หมีแอบมา
นั่งลง
แบบเห็นใครแอบมาแย่งคนอื่นอะเป๊ปซี่
เออ อ้าว
เลยต้องให้นางก่อนเวลาจะให้ตัวอื่นนะ
ไป
ดูนางดูนาง
ไอ้พี่
ดู
กันกัน
พอเห็นพี่โค้กได้แล้วของตัวเองตกก็ยังไม่สนใจเลย
เอาให้หมี
มันจะมองก่อนมันมันเที่ยวเลยนะมันไม่ใส่กระดิ่ง
ดู พี่หมีก็ตาจ้องเป็นเขม็งเลยทีเดียว
วิ่งมาสวบอ่ะ
เนี่ยได้ขนมใหม่มาทุกคนก็จะแบบ
ต้มก่อนนะมันจะจมไป
สนใจเรามากเป็นพิเศษ
หืม
พอละมันจะหมดลูก
วันนี้ก็ให้เยอะแล้วแค่นี้ก่อนนะเด็กๆเก็บกับตู้เย็นเหมือนเดิมจ้าเอาไว้ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวมดจะมาหามไปกินก่อน ดูเป๊ปซี่พยายามขอสุดฤทธิ์ไม่จ้ะ พอแค่นี้ก่อนนะเด็กๆ
นั่งลง พี่นั่งลง พี่นั่งลง นั่งลง อะไรครับ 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 อะไรครับ